ตั้งแต่ผมทำแฟนเพจ Club gig มาครับชอบมีผู้หญิงมาถามว่าทำไมความรักคบกันแล้วมันไม่คืบหน้าไปไหน ทำไมความรักคบกันไปแล้วเหมือนเส้นทางเดินลง ทำไมความรักคบกันไปแล้วผู้ชายถึงปันใจไปมีคนอื่น ทำไมความรักคบกันไปแล้วดูเหมือนจะไม่มีความสัมพันธ์พัฒนาก้าวหน้าขึ้นเลยต่างคนต่างเหมือนกับว่าแยกกันไปคนละทางนะครับ บางทีปัญหาความรักอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณไม่ได้เรียนรู้ความรักจริงๆนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เวลาคบกันไปแล้ว บางคนก็เป็นคนโลกหมุนรอบตัวเองบางคนก็ไม่รู้วิธีที่จะสื่อสารกับเพศตรงข้ามบางคนก็ไม่รู้วิธีที่สามารถจะเอาชนะใจอีกฝ่ายหนึ่งได้จากการที่ผมทำหนังสือหักหลังผู้ชายมาตั้งแต่ 15 ปีที่แล้วนะครับทำหนังสือในสำนักพิมพ์ออกมาเป็นร้อยๆเล่มจากการศึกษาไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสือ Psychology of Love วันนี้ผมสร้างคอร์ส New You ขึ้นมาคอร์สที่จะเปลี่ยนผู้หญิงให้เป็นคนใหม่คุณจะรู้ว่าทำไมผู้ชายเจ้าชู้ทำไมผู้หญิงถึงขี้หึง ทำไม คุณต้องทำตัวเป็นเจ้าหญิงในฝันนะครับและ คุณต้องรู้ว่าทำไมเฉพาะความดีอย่างเดียวเอาชนะผู้ชายไม่ได้และอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในคอร์สนี้ที่จะเปลี่ยนตัวคุณเป็นคนใหม่ที่ทำให้โลกใบนี้ของคุณสว่างไสวและมีความสุขสำหรับความรักแค่ทักลงมาครับพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า New You เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อคุณไปและเข้ามาทักทายกับผมได้ใน Line @clubgig นะครับถ้าอยากพูดคุยส่วนตัว